เอาละมาต่อกันเลยคืนที่12เริ่มต้นขึ้นแล้ว ด้วยความรวดเร็ว กับทีมงานทีวีดิจิตอล ไอ้ตัวนี้ละ นี่แกมันก็เชื้อสายทีวีเหมือนกันแต่แกมันเป็นทีวีซอมบี้ว่ะ โอ้ไอ้นี่ก็เผาผลาญ ชาปนกิจเลย โอ้โห โอ้โหมันกะเผาไม่ให้เกิดเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เลือดพี่โอเด้งขึ้นแล้วว่ะ โอ้ยโหไอ้นี่เยอะเยอะเยอะ โคตรเยอะ โคตรเยอะก็ตึงอาจารย์ โคตรเยอะก็ตึงอาจารย์ มีของก็ให้เก็บเพียบอะตอนนี้ ว้าว ไอ้ double attack ทั้ง double defense ด้วยตอนนี้ มาคู่ครับ โอ้โหเป้าหมายคือตูเลยใช่ไหมเนี่ย เล็งกันอย่างนี้เนี่ย เป้าหมายนี่ตูฆ่าเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยพวกนี้ หยึงๆเนี่ยเอ้ยโดดก่อนตัวนี้ไม่มีเหาะซะด้วย double defense บวก defense คูณ2ครับแจ๋วมากพักพวก คือทีม2แล้ว ดูกันต่อไปเรื่อยๆ โอ้ยอยากได้พรรคพวกมาช่วยอย่างไรตอนนี้ เอาล่ะ มีใครเป็นหมอบ้างไหม โอ้ยมากันเยอะเดี๋ยว มันเริ่มต้นขึ้นแล้วคืนที่13โอ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าตัวนี้จะ cooldown ช้าไปหน่อยนะ โอเค อะไรเนี่ย มีนาฬิกามาแต่ไม่ใช่หมอว่ะ เป็นแค่นาฬิกา ดอกแดงเอ้ยหมอมาว่ะโอ้โหโคตรเท่เลยหมอ ศาสตร์ว่าแจ๋วหมอเนี่ยช่วยเราได้เยอะ สุดยอดครับหมอผมเลือดเต็มกลับมาอีกครั้ง ฟื้นฟูกลับมาอีกครั้ง สบายใจแล้วหมอ โอเค กวาดไปซะ มาเก็บก่อน fulfill เรียกว่า fulfill ฮะ fulfillment มาก เป็นมากมาก นะโอ้โหอะไรวะเนี่ย สุดยอดสุดยอด ของเจ้านาฬิกาใช่ไหม สุดยอดฮะนาฬิกาคุม เอ้ยอย่างนี้ปุ๊บขับหัวใจ เอาล่ะประตูเหลือแค่9สบายมาก โอ้แต่ของเลี่ยราดมากเนี่ย เก็บของก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งออกมานะตัวเอง นั่นไงมันมาแล้วว่ะ มาปืนพลาสมา ไอ้ ดาดว่าแจ๋ว ไม่มี double ว่ะ ไม่มี double attack ว่ะ ไอ้เด้งเด้งเด้ง นี่ไง ว้าวถึง80แป๊บเดียวไง โอ้ทีมเราก็แกร่งใช้ได้ จริงๆคลื่นหนึ่งใช้เวลาก็ไม่ได้นานนะครับ เก็บก่อนตอนนี้เก็บกระจุยตรงนี้เก็บกระจุย หลอดเด้ง885แล้วพ่อคุณ เอาอะไร ไอ้ไฟนี่คืออะไรอ่ะไอ้นู่นเหรอ มันโหดจังวะ เล่นสแลกเลยอ่ะ โอ้ยโหดไปคุณ เก็บของก่อนตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วเก็บของเดียวนี้ มาปืนพัดป้ายิงไปตาม นี่ โดนไปทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านส้วมใช่ไหมแก ฉันมีหมอนะเว้ย กลัวที่ไหนล่ะฉันมีหมอ เฮ้ยจะมีหัวใจ เฮ้ยเดี๋ยวเลือดหายไปครึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงหมอช่วยด้วย โอ้เยอะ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 หมอเอาหมอปิดคลินิก บ้าเอ้ย หมอปิดคลินิกว่ะ โถ่เอ้ยหมอ ไม่เปิดคลินิกใหม่วะ โทษทีเก็บเพลินไปหน่อย เย้ยตัวเยอะเยอะเยอะเดี๋ยว เยอะเกินเยอะเกิน หมออยู่ไหนเอาตายว่ะเอ้ยไม่ตายเดี๋ยว ไม่ตายแต่จิ๋ว เดี๋ยวก่อน ขอนี่นะมาเปลี่ยนมาผู้ใช้นาฬิกามาแล้วโอ้โหโคตรเท่ เฮ้ย ไอ้กงจักรเวลา โหเกือบไปเหมือนกัน นี่แน่กงจักรเวลานี่ หยุดเวลา เดอะสตาร์แพลตินัม นี่กงจักรเวลาต่อเนื่อง อะไรวะเนี่ย โอ้ย ปึ๊บโดดระยะ แกต้องโดน ปึ๊บนี่แน่ โอ้โหคือเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วปึ๊บกงจักรเวลาว่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ stop ปู่ซะดีๆโอ้โหมันเยอะเกิน โอ้โหไม่ไหวละเยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก ตอนนี้บัตรบทบาททีวี ซุปเปอร์ 2.0 พี่โอหมดด้วย มา หยุดไปก่อนตอนนี้ ช่วยได้ที่จะช่วย นี่แน่โป้งเหน่ง เรียบร้อยหลวงพี่ออกบิณฑบาตแล้ว นาฬิกาดังลั่นโป้งเหน่ง เข้าไปเก็บยังไงแล้วเนี่ย ตัวตูก็ดีซะด้วย นี่โป้งเหน่งหลวงพี่ออกบิณฑบาตไป หยุดเวลาให้ ด่านก็ใช้ได้ โอ้ย เยอะเกินไปไหม บอกใจฉันทีเยอะเกินไปไหม มา ครับอาตมามาแล้ว นี่เห็นแม่ชีอาบน้ำอยู่ อาตมาไม่รู้สิ ตอนนี้885แล้วพ่อคุณ โอ้เยอะเยอะจริงเยอะจริง โอ้ช่วยไม่ได้เลยอะ โคตรบอดอะตอนนี้ นี่อาตมาไม่รู้สิเห็นแม่ชีอาบน้ำอยู่ดาวกระจาย ดาวกระจายแห่งเวลา เรียกว่านี่คือแผนสำรองพี่โอนะปิง จะสู้ได้ไหมวะเนี่ยขึ้นที่18เองนะตัวเอง ปิง นี่อาตมาหยุดเวลาให้ พวกโยมจงดีใจนะ ให้สอยฟรีเลย นี่ และอาตมาก็เก็บ ดอกเก็บผลแบบนี้ อาตมาเมง เรียบร้อยฮะ นี่แหละดาวกระจาย โยมเอ๋ย อุ้ยเดี๋ยวเจ็บ ทำไมก้มเทียบนี่วะ เหม่งก็ดีได้ไหม เหม่งก็ดีไหมเหม่งก็ดีเหม่งก็ดีละโอเค โอ้ยเคลียร์กันหน่อยพักพวก โอ้ยนี่แหละดาวกระจายเวลา เฮ้ยโหคุณหมอวันนี้ครับ มาได้เวลา ถือว่าดีเหม่งสักทีหนึ่งนี่หยุดเวลาไว้ซะ อย่ามาเปรี้ยวกับพี่เดี๋ยวพี่ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปปราบบอสคืนที่20กัน มาขอเลือดเต็มๆหน่อย เฮ้ยจริงๆมันก็เต็มอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันมีคุณหมอมาช่วยโชว์นะครับหมอช่วยใจด้วยครับ ยอดว่ะ เอาล่ะขึ้นแต่ละคืนมาเจอคืนที่20ดีกว่า ไปดูจ้ะระเบิดเวลาเมงก็ทีนึงเมงก็ทีนึง ลุมกินโต๊ะมันซะ ทุกคน ทุกหมู่เรานี่ดาวกระจายชูริเคน นี่คัมมิ่งชูริเคน โอ้โห ไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไรกันเลย ว้าว เมงอีกทีนึงเอาล่ะลุมกินโต๊ะมาซะทุกคนอุ้ย โห3ตัวเหรอวะเนี่ย นี่ตัวเองฮึบ เดี๋ยวก่อนรอจังหวะดีๆหยุดเวลาพร้อมกัน มาหยุดเวลาเมงสักทีหนึ่งหลวงพ่อไปเลย โอ้โหพลังน้อยว่ะ พลังมันน้อยอ่ะเดี๋ยวพี่โอหยุดเวลาให้มาตึ๊ก กูดาวโคตรช้า อยากจะหยุดพร้อมกันทั้ง3ตัว นี่แหละอาตมามาแล้วลมมันซะ ลมกินโต๊ะมันซะ การว่าแต่เฮ้ยหูระเบิดเต็มหน้าอาตมาเลยหุ้ยฝอยตูดอาตมาด้วยเซ็ตหย่อเฉยเลยว่ะ นี่นะ G-Man 4.0 ง่วงได้เหมือนกันนะ ไปไหนนี่ ยึดไว้แล้วลุมกินโต๊ะมันซะเด็กๆโอ้โหรับไปคนเดียวเต็มๆไม่น่ารอดครับ โอเค ถือว่ามาช่วยขัดดอกได้ดีนะครับ นี่แน่ เติมด้วย เติมด้วยนะกล้วยทอด คืนที่20ผ่านไปอย่างสมบูรณ์ เอาล่ะโอเคครับตอนนี้คืนที่20ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว การผจญภัยมันยังไม่จบแต่สงสัยคงต้องมาต่อคลิปหน้าว่ะ มันจะยาวเกินไปไงตัวเองใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe พี่โอด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนละใครที่อยากเล่นตามเดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปให้เหมือนเดิม นี่คลิปส่งท้ายตามเดิมนะเม่งละครับโอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ